ถ้ามีบุคคลที่เราไม่รู้จักอะค่ะเป็นเพศชายโทรมาควรจะทำอย่างไรดีควรรีบวางสายทันทีหรือว่าคุยตามมารยาทอะคะ
เราก็คุยไปเรื่อยๆเขาจะว่าอะไรเขาก็ไม่รู้เราอยู่ที่ไหนหรือคือเขารู้เราก็อาจจะโยนให้คนอื่นเขาพูดบ้างนะครับแต่ว่าทางที่ดีดูฟังเสียงก่อน ถ้าเสียงท่าทางไม่ดีก็ทำอย่างนี้ครับ พูดดังหน่อยจ้าไม่ได้ยินเลยพูดดังหน่อยดังหน่อยดังหน่อยแล้วก็วางเลย นะครับนี่เป็นวิธีการว่าเราไม่ได้ยินถูกไหมครับเราก็สุภาพถูกไหมนะครับเมื่อแต่ก่อนเขาบอกเวลาที่เราแท็กซี่เนี่ยเขารับคนที่ขึ้นไปแล้วเขากลัวผู้โดยสารจะไปทำร้ายเขาเนี่ยไหมเขาขับไปกันเดี๋ยวเขาบอกพี่ๆขอโทษที รถ เครื่องเสียเขาก็ต้องลงใช่ไหมเหมือนกับเราเหมือนกันเนี่ยเวลาเราจะขึ้นแท็กซี่อย่างเงี้ยเราชะโงกหน้าไปดูท่าทางเมาแอหรือท่าทางไม่ดีจะฉุดเราไปเราต้องบอกว่าตายตายขอโทษที ลืมค่ะลืมของไว้ที่บ้านเดี๋ยวไปคันอื่นนะคะนี่ก็เป็นวิธีการโทรศัพท์กันเหมือนกันทำเป็นไม่ได้ยินซะทำเป็นสายหลุดซะทำเป็นอะไรซะเหมือนในรายการทีวีเวลาเขาไม่อยากตอบพวกคุณก็ทำสายหลุด
แล้วถ้าเกิดว่าแบบเราขึ้นรถเมล์อย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบประจันหน้ากับเขาเลยแล้วเขาซักถามแล้วว่าเออ บ้านอยู่ที่ไหนชื่ออะไรเขาพยายามคุยแบบธรรมดาก่อนนะคะแล้วก็เริ่มถามลึกไปเรื่อยๆ
อันนั้นเราไม่ตอบได้เราก็คุยแล้วบ้านคุณอยู่ที่ไหนแล้วก็ถามบ้านคุณอยู่ตรงไหนคุณบอกมาก่อนสินะอย่างเช่นวิธีการที่เราเป็นผู้หญิงผู้ชายถามอะไรเรามาเราถามคำถามนั้นย้อนกลับ แล้วแทนที่เขาจะถามเราเราก็ถามไปเรื่อยๆถามไปถามมามันก็รำคาญไปเอง ใช่ไหมครับทำไมไปตอบเขาล่ะเรามีสิทธิ์ส่วนตัวที่จะไม่ตอบจริงไหมแต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะถามเขากลับก็คุณถามฉันอย่างนี้ฉันก็ถามคุณอย่างนี้ ใช่ครับนั่นเป็นวิธีเอาตัวรอดแล้วก็หาทางลงป้ายที่คนเยอะๆหน่อยนะ
แล้วการที่เราบอกว่าถ้าเล่นอินเทอร์เน็ตเนี้ยค่ะที่เป็นที่นิยมในวัยรุ่นมากค่ะเราแชทกันแล้วไปเจอคนที่เราไม่รู้จักเลยแล้วเขาก็ถามประมาณเนี้ยค่ะถ้าเราปิดเครื่องเลยเนี่ยจะ รู้สึกว่าไร้มารยาทหรือเปล่าคะ
เพราะเป็นสิทธิ์ของเราครับเป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับเรามีสิทธิ์ที่จะปิดการสื่อสารติดต่อกับใครได้ทั้งนั้นไม่ได้ถือว่าเรื่องมารยาทอะไรทั้งหลายเพราะไม่ได้เจอหน้ากันนี่ ปิดเนี่ยปลอดภัยที่สุดในเวลาที่อินเทอร์เน็ตมันส่งมาแล้วไม่ค่อยได้เรื่องนี่นะครับ